เอ้ วันนี้รายการอะไรคะทุกคน
รายการจานจ๋าพาอาร์ตนะครับผม
เปิดอะไรครับ เฮ้ยไอโอมรู้ว่าไอโอมสีอะไรดี ไม่เอาหมูกูไปสีม่วง ไม่เอาสีฟ้าดีกว่า ไม่เอากูเอาสีฟ้า สีเหลือง
นางสาว
yellow มะม่วง ให้ใจเออ
เฮ้ยสีนั่น
บีมเดี๋ยวต้องเซ็นลายเซ็นนะ
ไม่ตกลงได้ไปเป็นนักพากย์ไหมจ๊ะ
อะไรครับ
นักพากย์อ่ะได้สมัครไปปะ
หาสมัครที่ไหน
ฮะ
ไม่ได้สมัครไหน
อ้าวเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่ามันสมัครตรงไหนเติมไปก่อน
สมัครอะไร
จะไปรู้ได้ยังไง
สมัครอะไรอ่ะ
สมัครภาพ คือเสียงผมไม่ตัวได้เหรอ
ภาคโทรไง
อ๋อ นึกว่าภาคแบบ ภาคสนาม
ภาคสนามอะไรบ้างเป็นอะไร
เฮ้ย อลินไม่พูดจริง พูดกับ
อาจารย์เดี๋ยวขอลายเซ็นหน่อยนะ
เฮ้ยอย่าต่อยม่วง
ชื่ออะไรบ้าง
อะไร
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 แล้วคุณเดินแบบได้ไหม
เอาไปอะไร อุ้ยอุ้ย
ชื่ออะไร
บอกให้ชื่ออาอุ้ม เอ้ย
ชื่ออะไรหรือชื่ออะไร
ไอ้นี่หา mood and tone ใช่ไหม
ฮะ
หา mood and tone ใช่ไหม
เอา mood กูจะให้เตอร์ทำ mood board
เราต้องเอาใหม่ให้หมดเลย
เฮ้ยมีสีเลยนะ
หารูปลง mood board ให้เตอร์
มองไม่เห็นเลย
รูปชีเลยนะ
เฮ้ย
ไม่รูป mood รวมๆหรือไม่ก็
โอเค
reference
รู้จัก
โปสเตอร์
แบบม่วง
อาจารย์เซ็น
โอเค
มันแล้วมัน
สามารถเซ็นได้เลยได้ไหม
เออ
เออบ้านแก้มขาวลูก
เนี่ยก็คืออาจารย์ลาก
ผิดเองอ่ะ ใครนะ
เตอร์หนังต้องสีนะ
ฮะ
หนังต้องสีนะ
ก็เซ็นจากโทรศัพท์แล้วเดี๋ยว
แดงเขียวเข้มน้ำตาล
ให้อาจารย์เซ็น
นี่คือกลุ่มอะไรอ่ะ
กลุ่มนั่นไงกลุ่ม
อ้าว
เหลืองนิดนึง เหลืองแบบแสงอะ
หนูไม่ได้เอา iPad มาต้องมันต้องเซ็นใน
ภาพรวมมันจะออกภาพรวมมันจะแดงใช่ไหม
ภาพรวมคือเขียวเขียวหม่นกับน้ำตาลหม่น
ไม่
ทำงานอยู่ครับ
ถ่าย27เดียว
เฮ้ย27อะไร20 แต่ถ่าย27เดียวไหม
เดี๋ยวปะ
นะ
ตี 1ถึงตี 3 2 ชั่วโมงจบ
มีไหม กินก่อนอ๋อกินพอปกติไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แค่2 วันถ้าปกติเขาได้
ถนัดไหมเนี่ย ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูหาทางให้ ขอยืม
เออ
อ่ะได้
ไม่เดี๋ยวหนูก็เอาลายเซ็นอาจารย์มา
ไม่นะ
อะไรนะเอาไม่รู้ไงเอา
เอาแล้วเป็นจานกับอะไรวะ
ไม่ร้อนสัญญาณว่างวันไหนบ้างว่างทุกวันเห็นไหม
ยิ้ม
อ๋อมึงก็เลยไม่พิมพ์อยู่ว่า
สรุปเลิก
อ่ะอาจารย์
ย่ามึงทำอะไร
ให้นักแสดงมาตอน
มึงทำอะไรมา
เริ่มเลยได้ไหมเรามาก่อน
มึงตัดผมเหรอ
ไม่ให้นักแสดงมาก่อนประมาณ
ทำไมมันแปลกๆมึงทำอะไรมา
มาก่อนเวลา10 นาทีให้ไปรอซ้อม
อ่ะได้ได้ อย่า
ให้นักแสดงมารอ
แต่
อันคนที่เราย้ายไปวันพุธแทน
ไอไม่โอนะอยู่
หนาไปไหมเนี่ย
ที่ตอนแรกเราที่กูบอกว่า
อยากดูแล
ย้ายไปไหนตั้งแต่
มองไลเตอร์ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นกล้าม โอเค เฮ้ย เฮ้ยหน้ามันขาว
เฮ้ย ปิมเซ็นให้หน่อย
แต่ว่าเขาบอกว่า
เอาของฉันด้วยไหม
เขาอ่ะจะต้องออกแบบ
ไม่เอาไปทำไมวะ
แบบว่า
อยากเซ็นด้วย
เราโอเคไหมซึ่งถ้าเกิดไอ้ตัวที่ออกแบบอ่ะมัน
ได้ได้ได้ลูกได้
600-700 เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดเราโอเคที่เขาส่งมาแล้วอ่ะ
เรียน เออเดี๋ยวกลุ่มมือก็
อ่ะ
เราสั่ง
เอามาก่อน
เออถ้าอยาก
สอนละ
เฮ้ยบ้านขอไปด้วยได้ไหม
มันตกตัวละอย่าง
เปิดแล้วนะ
ถ้าเกิดสองตัว
เออ
ซึ่งกูคุยกับเขาไปแล้วว่าแบบว่าอยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่าย18
บ้านบอกว่ายืมกล้องเลสได้
เขาบอกว่าเออโอเค
แต่ต้องจ่ายตังค์ไม่ใช่กล้องกู
ไม่จำเป็นอะโทษที
ไม่เอาไม่เอาเรา
พอดีมีฝีมือ
เราพอดี production เรามันระดับบ้านๆเข้าใจปะ
อะไรคุณมีปัญหาอะไรเอ่ย
homemade video อ่ะ
คุณมีปัญหาอะไรเอ่ยวิน ขาย
มันเป็นอะไรลูก
ขายเสื้ออะไร ไม่ได้ไม่ขายตัวนี้กูใส่ตั้งแต่ม.1เอาไป1,500อันไหนอ่ะอ๋อมีแม็กบุ๊ก
เออ
เฮ้ยอันไหนไม่เอาของเขาด้วยเหรอ
ไม่
แอดดอกไม้
ส่งเข้ายังเข้าแล้วใช่ไหม
อะไรลูก
ก็ลองเช็คดูว่าได้ไหม
ฮะ
โอ้ย
มึงจะเก่งเพื่อ
เอลิสอดับชื่ออะไร
ฮะ เอลิสแม็กบุ๊ก
ได้ลูก
มันมีแค่อันเดี๋ยวไปหา
แล้ว
ได้เดี๋ยว
ไงรับแล้ว
เดี๋ยวก็ผม
อะไรอ่ะทำไม
ขอบคุณนะป้า
เฮ้ยพิมพ์นะ เขียนเอาของวินด้วย
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
กับคณิดา มัน
มีอันเก่าอยู่บ้างอยู่
ขอลงมาหน่อย
อันเก่าบ้างอยู่บ้าง
บ้านไหนบ้าง
น้องปิมลูก
กำลังส่องอยู่
ทำยังไง
ปั้น
ปั้นเป็นอะไรลูก
อะไรลูก
กำลังอ่านเป็นแฟนคลับเตอร์
ใช่ใช่ใช่คันจะก็แล้วอ่ะ
เธอไม่ต้อง
เล็บไปเลย
ร้องไม่เป็น
แล้วทำไมเราไม่เป็น
เอ้ยขอ
เฮ้ยแต่ฟังทุกวัน
ขอ iPad ได้ไหมขอ iPad ได้ไหม
อะไรนะ
ขอ iPad ได้ไหมคะ
เพื่อนใครที่ยังไม่โหวตผมต้องโหวตนะเพราะว่าปิดโหวตทุ่มหนึ่ง
วันนี้เหรอ
ใครไม่โหวตปั้นก็รู้กัน
ปั้น
โอเค
ไอ้โหวตกู
นอนตะกล
โหวตอะไรวะ
โหวตกู
โหวตอะไรโหวตอะไรวะ
โหวตสายสัมพันธ์
โหวตไปแล้วชัญญา
โหวตอะไรโหวต หรือลงหน้าที่
โหวต
สรุปเราต้องเลฟเหรอ
ลงอาทิตย์ยัง
ทำไมปั้น
ยังไม่ได้ลงเลย
เตอร์มึงไม่ได้โหวตกูเหรอ
โหวตอะไรวะ
โหวต
มึงไม่ได้โหวตกู
โหวตอะไรวะ
มึงได้เป็นผู้ก่อนผู้ช่วย มึงโหวตใคร
โหวต
อันดา
วะ
ไม่กูโหวตอันดา
เตอร์
โหวตชัญญาไง
มึงตอแหล
เฮ้ยพูดจา
ไม่ใช่บีทำไมมึงด่าเต้ยกันเออด่าเต้ยกันนะทำไมเราถึงว่ากอดดาติวเตอร์กันนะ
นี่คุณ
อะไรตอนไหนวะ
ไลฟ์อยู่เนี่ย
ผมโหวตอันดา
โทรหาเพราะคนนี้ฉันก็
เดอะ
อัน
เดอะคอนเน็ก
ก่อนแล้ว ดูคันดิ เหมือนจะไม่ใช่เพลง
เหมือนจะไม่ใช่เพลง
ยังมึงยัง
บ้านไปคุยกับคุณเขามาแล้ว
เขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นเรา custom size แบบนั้นนะมันแพงให้เลือกไซส์เป็นไซส์เดียวซึ่งเป็นไซส์ L ไซส์เดียวเลยนะ
หรอแล้วผู้ชายใส่ได้ วินตัว
ไอวินตัวเล็กนะ
เออวินตัวเล็กปะ
เอาวินไหน
ไม่แล้ว QP มันตัวใหญ่ขนาดไหน
QP ตัวใหญ่
งั้นเอา อยากเห็นหน้าวินก่อนอะอยากไปเห็นแบบตัวจริงอะ
นี่ไง หันไปข้างหลังเจอเลย
มันดูหล่อนะ
หล่อมันหล่อ
การไร้สาระ
เฮ้ยสัญญา เอางั้นเอา
ขอรหัสหน่อย
เขาอยาก
คือเขาอยาก
ไม่ให้
เฮ้ย เขา
อยากมีงานแสดง
อ๋องั้นเอาเขาดีกว่า
คันจักแร้
แล้วที นี้ต้อง 12ตัว
เฮ้ย
ไปคุยกับอาจารย์มาอาจารย์บอกว่า10ตัวมันยังแพงอยู่ให้เป็น12ตัว
ทำไมอ่ะ
มัน1โหลไงถ้าเป็น1โหลไปเลยหรือว่า หลายตัวขึ้นอ่ะ
อ๋อมันโทรตัว20ไหม
แต่ว่ามึงฟังกูนะ ถ้ามึงเอาราคาสมมติว่า10ตัวใช่ไหม
เออ
เป็นเศษ10ตัวคือ1,000 บาทแต่ถ้าสมมติว่า12ตัวมันอาจจะเป็น1,100 บาท
บ้าน ขอเข้าตู้ภาพได้ไหม
ระวังเจอแล้วไม่ดีนะ
คือตอนแรก
ไม่มี
มันอาจจะตัวละแบบตัวละแบบ600
ขอ แดงแดงเข้มเข้มกว่านี้ได้ไหม
สรุปเรากล้องเลฟปะ
ได้
ไม่กล้องจีน
แดงเข้มเลยใช่ไหม
แดงแบบมืดๆอ่ะโอ้ย
เฮ้ยมีนตากระตุก
อ๋อ
เฮ้ยมันตากระตุกเดียวอะไรเก็บป่ะเก็บป่ะ
แวะมาครับ
คือถ้าโต๊ะอะ ถ้ารู้สึกว่าโต๊ะอะ
ขอบคุณครัช
มันไม่ต้องแบบ มันไม่ค่อยอยากให้แบบเป็นย้ายโต๊ะแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะ ปิดไลฟ์เพราะว่า
จริงๆอยากใช้
ทำงาน
ห้องมากกว่า
ในห้องมันมีโต๊ะใช่ไหมอะ
ในห้องมันมีโต๊ะแต่ว่า ไม่รู้เฮ้ยฟังเพลงเธอน่ารัก
ต้องกูอยากรู้ว่า จะไอ้นี่ไหนเพราะว่าไม่เวลากูเดินไปหาของเพราะว่าถ้า
ไม่เอา
ไอ้วินตัวกับรอยอะ
ไม่เอาเราฝนตก
เฮ้ยไอเบียร์
ไม่รู้ครับของปั้นน่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
24เดี๋ยวไปแล้วครับ
เตอร์มึงว่าโปสเตอร์มันเป็นแบบนี้ปะ
นี่ชอบแบบนี้แต่ว่าอาจจะต้องหาอะไรที่มันแบบ ที่มันถ่ายได้จริงๆกว่าเนี้ย
คือแบบ กูคิดไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนั้นอ่ะเราจะทำเป็นรูปไข่นั่ง
เล่นบาสเป็นไงสนุกดีครับ บ้านวันนี้เรายังไม่ได้โดนบาสเลยเมื่อวานไปฝึกบาสมาแล้ว
บาส
เออ
เล่นบาสเหรอไปเล่น
เล่นเก่งแล้ว
ที่ไหน
เล่นลีกมา
เล่นลีกมา
เออ
ดิเจอ เฮ้ยเดี๋ยวเตอร์จะแข่งบาสนะครับ
24 แล้วอ่ะ3 2 1สวัสดีครับวันนี้ไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าทำงานอยู่ครับก็หวังว่าจะ เป็นวันที่ดีครับ
หลายอย่างก็แบบทำไมกูไม่ทำเยอะแต่แรก
พี่ซับ
เออ